สวายนะครับ สวายบ่อครูอิ๊ดยามค่ำคืนครับผม มองไม่เห็นครับมืด บอยพฤกษา4ครับ ลูกค้า VIP ครับผม คนเดียวในบ่อ
ตกแม่งทุกคืน
ตกแม่งทุกคืน <laughs> ปลาอะไรไม่รู้ครับ มองหน้าหน่อยครับ มองกล้องครับ ยิ้ม เร็วครับ เดี๋ยววิดีโอนานนะครับ <laughs> ย่อใหญ่เลยครับ
เงาแล้วเงา
สวายครับ โชว์ตัวแล้วครับ ไม่ถ่ายครับ มืด โอ้โห ไม่ต่ำกว่า4 โลครับตัวนี้ เข้าแล้วครับ เข้าแล้วครับ บอยพฤกษา4ครับ จับหางยกโชว์ยิ้มหน่อยนะครับ
โอ้ย
ไม่มีใครช่วยนะครับ ช่วยตัวเอง ดึงเข้ามา ถ่ายอยู่นะครับ ไม่ว่างช่วยครับ ช่วยตัวเองครับ ดีดไปอีกแล้วครับ หยุดถ่ายก่อนไหม
ไม่ต้อง
เอาละครับ ขึ้นแล้วครับ ไม่ถึงครับ
ยัง
ไม่เคยช่วยตัวเองก็อย่างนี้แหละครับ <laughs> มองกล้องครับ เฮ้ย โอเค โอเค อาจจะมืดไปนิดนะครับ